เป็นกระติกน้ำใบโปรดของน้องมานีไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกระติกน้ำความร้อนความเย็นใบนี้ของแบรนด์
เก็บ
Diller
สีชมพูลายกระต่ายคือถูกใจมาก
ตามมาดูข้างในกันค่ะว่ามีอะไรบ้างในก็จะมีหลอดซิลิโคนนิ่มๆแบบนี้
ข้าง
และมีสายสะพายน่ารักน่ารักให้1ชิ้นนะคะ
มา
แล้วก็ทำการใส่ทั้งสองข้าง เรียบร้อยสะพายสะดวกมากไม้สำหรับล้างหลอดมาให้1ชิ้น ส่วนหัวเขาก็มีมาให้2แบบเลยค่ะ หัวแรกก็จะเป็นแบบหลอดดูดน้องเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะคะ ไม่บาดปากเด็กๆแน่นอนแบบที่2ก็จะเป็นแบบยกดื่ม
ส่วน
ตัวฝาทั้ง2แบบก็จะมีระบบล็อกอย่างดี ไม่หกแน่นอนสแตนเลสที่ใช้เป็นเกรด316
นอน
ซึ่งเป็นสแตนเลสเกรดดีที่สุด ทนต่อการเกิดสนิมและการกัดกร่อนมากที่สุดเกรดที่ใช้ทำเครื่องมือแพทย์เลย
เป็น
นอกจากดีไซน์ที่น่ารักแล้วเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้แม่มั่นใจเลือกผลิตภัณฑ์ของแบรนด์
นี่ ที่
Diller ให้กับลูกน้อยซึ่งแก้วเก็บร้อนเก็บเย็นโดยทั่วไปจะใช้สแตนเลสเกรด
ซึ่ง
304 นะคะเป็นเกรดที่ราคาถูกกว่า
ซึ่ง
นอกจากน้องจะเก็บความร้อนความเย็นได้ดีมากแล้ว ฝาก็ปิดสนิทกันรั่วกันซึมได้ดีมาก ไม่มีรั่วซึมใบนี้ขนาด
เลย
350 ml นะคะ ขนาดกำลังพอดี พกพาสะดวกไม่หนักไม่เทอะทะมีให้เลือก
มี
3 สีสินค้าคุณภาพดีเหมาะกับลูกรักตามไปกดในตะกร้าเลยค่ะ
สิน